สมเด็จพระพุฒาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เปิดพิธีฉลองวัดถาวรวรารามครบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ณ วัดถาวรวราราม อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี สมเด็จพระพุฒาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม วรวิหาร ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีฉลองวัดถาวรวรารามครบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี โดยมีสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร พร้อมด้วย พระสงฆ์สมณศักดิ์จำนวน สามร้อย รูป หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมพิธี วัดถาวรวรารามกาญจนบุรี ชื่อตามภาษายวนว่า คันถ่อตื่อ ชาวบ้านเรียกกันสั้นๆว่าวัดยวน ก่อตั้งวัดในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ขึ้นทะเบียนเป็นวัดในพระพุทธศาสนาฝ่ายอนัมนิกายมหายาน เมื่อปีพุทธศักราช สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วัดถาวรวรารามได้ก่อสร้างอุโบสถสำเร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และได้รับพระราชทานนามอารามว่าวัดถาวรวราราม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม วัดถาวรวราราม ได้ทำหนังสือทูลเกล้าถวายสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระราชทานนามพระประธานประจำอุโบสถว่า พระพุทธสถาพรมงคลระยะเวลาก่อตั้งวัดถาวรวรารามในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี
ทักขิณานิ
ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญ นายธน ผู้อำนวยการสมมาตรคำถนอมนะฮะ
ครับท่านขออนุโมทนากับสองท่าน
วันตราสัพเพ ติวันตรายโย สุขี ติ คายุโกภวะอภิวาท สิริมาวันตันติอา